สวัสดีครับนะพบกับช่อง ซี เอฟ ซี เอ็น วัน นะคะวันนี้กลับมาอีกครั้งนะกับคุยเรื่องหนัง อี พี ที่ห้า วันนี้เราจะมาคุยซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่กำลังจะมาฉายใน Netflix นะที่มีชื่อว่า Shadow and Bone นะคะเป็นอ่าชื่อภาษาไทยที่มีชื่อว่าตำนานกรีฑานะวันนี้ใส่ชุดแบบนี้ทุกคนคงจะเดาได้นะไม่เป็นอ่าพวกพ่อมดแล้วก็ไม่นั่นก็เป็นอ่าผู้พิพากษาผู้พิพากษาก็อาจจะเป็นอ่าชุดครุยรับปริญญานะวันนี้เรามาแต่งตัวแบบนี้เพื่อสื่อถึงอ่าซีรีส์ที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ใน Netflix นะครับนั่นก็คือ หนังเรื่องตำนานกรีชาหรือว่า Shadow and Bone นะคะหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นนวนิยายนะที่ อ่าเป็นซีรีส์ที่อิงมาจากนวนิยายที่มีด้วยกันทั้งหมดสามเล่มนะครับเธอผู้ประพันธ์เนี่ยเป็นอ่าเป็นฝรั่งนะที่เป็นผู้หญิงนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการที่ มีเด็กคนหนึ่งนะชื่อว่าเอลีนากับเมานาซึ่งเป็นเพื่อนกันพวกเขาเนี่ยเป็นเด็กธรรมดานะเป็นเด็กธรรมดาเป็นเด็กกำพร้าแต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย เขาเนี่ยได้ เข้าไปเกณฑ์ทหารเพื่อจะกอบกู้เอกราชนะครับและเขาก็ระหว่างที่กำลังจะไปกู้เอกราชเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปในดินแดนพยัคฆ์เงาที่เข้ามาเคลือบคลานแล้วก็มีพวกเหล่าปีศาจนะที่จะมาทำร้ายแต่ พวกเขาเหล่านี้ก็ได้รอดไปได้เพราะเอลีนาเนี่ยได้ส่งแสงพลังวิเศษที่เป็นแสงสว่างจนทำให้เอลีนาเนี่ยรอดมาได้การที่เอลีนารอดมาได้นะครับให้เขาเนี่ยได้ไปเจอกับพวกเหล่ากรีชาเล่าอย่างนี้ครับเหล่ากรีชาเนี่ยเป็นนักวิเศษที่เหมือนนักที่ผู้มีเวทมนต์ครับเหล่ากรีชาเนี่ยจะแบ่งด้วยกันเป็นอ่าสามพวกนะครับ ในการแบ่งแต่ละพวกเนี่ยก็จะแบ่งตาม ความสามารถทำอะไรได้บ้างพลังวิเศษมีพลังมากหรือไม่ก็จะแบ่งเป็นสามพวกแต่ยังมีพวกที่สี่ที่ว่าแบบเหมือนกับว่าสามารถควบคุมพลังวิเศษนั่นคือพลังแห่งควบคุมแสงสว่างและคนคนนั้นก็คือเอเลนานั่นเองนะครับเป็นคนเดียวนะที่สามารถควบคุมพลังแสงสว่างซึ่งเป็นพลังแสงสูงสุดได้หนังเรื่องนี้ก็เป็นการที่จะต่อสู้กับพวกคนชั่วเขาบอกว่าคนชั่วตัวโกงหนังเรื่องนี้ที่เด่นๆเลยอ่าในซีรีส์เรื่องนี้เด่นๆนะเขาบอกว่าเป็นอ่าผู้พันนะผู้พันเอดิแกนนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยรับไม่ได้กับอ่าเจ้า นายกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่สามนะที่แน่ใจว่าในหนังสือกับหนังเนี่ยมันจะ เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่เราบอกว่าอ่ะหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่านะคะเจ้าตัวอ่ากรีชาเนี่ยเป็นเหล่าผู้วิเศษที่มีพลังวิเศษแต่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าอ่าในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีคนที่เราคิดว่าเป็นอ่าพันธมิตรอาจจะไม่ใช่พันธมิตรได้นะครับและหนังเรื่องนี้ก็นี่คือสรุปความย่อๆของเรื่องนี้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับซีรีส์หนังเรื่องนี้เลยว่ามันจะออกมาเป็นแนวไหนแต่หนังเรื่องนี้เป็นแนวแฟนตาซีเป็นแนวเวทมนต์อย่างแน่นอน แต่เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าหนังมันจะออกมาในแนวไหนเพราะผมก็ไม่ได้อ่านหนังสือ และก็บางทีหนังอาจจะแต่เติมต่อเติมด้วย เขาบอกเลยว่านวนิยายเรื่องนี้เนี่ยมีถึงสามเล่มแต่ยังมีภาคต่อด้วย ผมจำไม่ได้เลยว่าภาคต่อของอ่าเจ้าตัวซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้อาจจะมีถึงสามซีซั่นผมความคิดของผมผมว่าซีซั่นแรกน่าจะหนึ่งตอน พอมาซีซั่นสองก็ตอนที่สองซีซั่นสามก็ตอนที่สามแล้วก็จะมาเป็นต่อเนื่องน่าจะมีหลายซีซั่นเลยนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยผู้ประพันธ์ได้แต่งมาหลายเล่มมาก หลายเรื่องเรื่องราวมันเป็นชื่อเรื่องนี่มันมีอยู่สามเล่ม แล้วก็แบ่งเป็นตอนสามตอน แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งอีก แล้วก็แบ่งเป็นสามตอนอีกดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยพีคครับเพราะว่ารายได้ของการเขียนหนังสือเนี่ยหล่นล้นหลามถือว่าล้นหลามในทวีปยุโรปเลย แล้วก็เป็นการที่บอกเลยว่าเขาน่าจะตื่นเต้นกับทวีปยุโรปนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยติดครองใจหลายคนเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่เป็นอ่าซีรีส์เรื่องที่สามารถเทียบเท่ากับแฮร์รี่พอตเตอร์ได้เลยเพราะเป็นเกี่ยวกับเวทมนต์ เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย เราสมมุติย้อนกลับไปแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยได้สร้างอิงจากนวนิยายที่เกี่ยวกับบนโลก โดยที่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นบนโลก แต่ในหนังเรื่องอ่า Shadow and Bone หรือตำนานกรีฑาเนี่ยเขาได้อิงมาจากโลกเหมือนกัน แต่ได้อิง แถวทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปเอเชียหนึ่งในนั้นมีจีนอยู่ด้วยนะครับที่อิงมาจากแผนที่ต่างๆ โดยปรับเปลี่ยนชื่อเล็กน้อย เหมือนกับว่าสร้างโลกขึ้นมาใหม่ โดยมีไม่กี่ประเทศ เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเป็นมหาอำนาจ แต่ดีว่ายังมีเอเชียอยู่บ้างนั่นคือประเทศจีนนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องอะไรจะมีอะไรน่าตื่นเต้นนะ รอชมได้เลยครับในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะใน Netflix ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ